2 item ไม่ลับที่คุณต้องมีในยุค PM 2.5 เย้ สวัสดีค่ะ แม่เบนนะคะ คุณแม่ลูกหนึ่งค่ะ ในยุคที่ PM 2.5 ครองเมืองแบบนี้นะคะเบนเชื่อว่าแม่หลายคนเนี่ยจะต้องมีความกังวลแน่นอนเลยค่ะ เวลาที่พาลูกออกไปทำกิจกรรม outdoor นะคะ เราจะหลบเลี่ยงฝุ่นได้ยังไงถูกต้องไหมคะ แล้วเราจะทำยังไงที่จะมี item เนี่ยมาช่วยให้ชีวิตของเราเนี่ยนะคะ สามารถอยู่ในฝุ่นได้นะคะ วันนี้เบนมี item เด็ด ๆนะคะ เป็นตัวกรองอากาศ 2 ตัวนะคะ มาแนะนำกันเลยค่ะ ก็คือเจ้าตัว Crane Shark Purifier นะคะ แล้วก็ตัว Crane Portable Air Purifier ค่ะ 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือตัวแรกของเราเลยค่ะ Crane Portable Air Purifier ค่ะ ตัวนี้นะคะแน่นอนว่ากระทัดรัดแบบนี้เขามาในสไตล์ของการพกพานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับหูหิ้วด้วยนี่สามารถหิ้วไปไหนก็ได้เลยค่ะทุกคน อันนี้นะคะดีไซน์เรียบหรูดูเป็นแบบมินิมอลนะคะ ตั้งไว้ตรงไหนก็สวยแน่นอนค่ะ และที่สำคัญนะคะ การใช้งานของเขาเนี่ยบอกเลยว่าใช้ง่ายมากๆนะคะ ดูจากการควบคุมเขาเลยนี่นะคะ เพียงแค่กดปุ่ม touch ไปเบาๆนะคะ ทุกคนเครื่องก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีการปรับเลเวลได้นะคะ ทั้งหมด 3 ระดับด้วยกันนะคะ ระดับแรกเนี่ยไฟจะเป็นสีเขียวนะคะ ก็คือระดับเลเวล1ค่ะ แล้วก็กดไปอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นเลเวล2สีเหลืองนะคะ แล้วก็กดครั้งที่ 3 นะคะ ก็จะเป็นเลเวล 3 สีแดงนั่นเองนะคะ ซึ่งเขาก็จะทำงานแรงสูงสุดเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้านข้างนะคะ จะมีตัวเลขดิจิตอลนะคะ ที่บอกว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยสามารถอยู่ได้นานถึง 26 ชั่วโมงเลยนะคะ แต่ถ้าเราเนี่ยเร่งระดับไปที่ระดับ 2 หรือ 3 เนี่ยแบตเตอรี่ก็จะอยู่ไม่ถึง 26 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ฝั่งของเครื่องกรองฝุ่นกันบ้างดีกว่านะคะ เครื่องกรองฝุ่นของเขานะคะทุกคนอันนี้เครื่องกรองฝุ่นของเขานะคะจะอยู่ด้านหลังนะคะ เวลาเปิดเนี่ยใช้งานง่ายมากๆทุกคนนี่แค่ดันออกไปแบบนี้นะคะ สามารถเปิดออกมาได้แล้วนะคะ โดยที่เครื่องกรองของเขาเนี่ยจะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สามารถที่จะกรองตัว PM 2.5 ได้ 91.4% ค่ะ แล้วก็สามารถกรองพวกเชื้อไวรัสอย่าง H1N1 ได้ถึง 99.99% เลยนะคะ เวลาที่ถอดออกมาทำความสะอาดนะคะ ก็สามารถดึงออกมาแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็นำไปเคาะฝุ่นออกได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นอีกหนึ่ง item เลยที่เบนแนะนำอยากให้แม่ๆทุกคนมีนะคะ เพราะว่าอย่างส่วนตัวเบนเองเนี่ยเอาไปใช้นะคะเบนก็จะเอาไปไว้ที่รถเข็นของน้องนะคะ แล้วก็พกติดรถเอาไว้ด้วยนะคะ อุ่นใจนะคะ ทั้งในบ้านแล้วก็นอกบ้านเลย อันนี้คือ love มากๆนะคะ ต้องมีเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวถัดไปกันเลยดีกว่าค่ะ และตัวต่อมาของเรานะคะก็คือ Crane Shark Air Purifier นั่นเองนะคะ ในซีรีส์นี้เนี่ยเขามีอีกหนึ่งลายน่ารักด้วยนะ ก็คือน้องเพนกวินนะคะ วันนี้เนี่ยทั้ง 2 ตัวนี้นะเขาจะมีฟังก์ชันเดียวกันเลย แตกต่างกันแค่ดีไซน์เท่านั้นเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้แม่เบนเนี่ยจะมาแกะให้ดู 1 เครื่องเนาะตัวนี้นะคะ ดีไซน์น่ารักแบบนี้แน่นอนค่ะว่าเหมาะกับการวางไว้ในห้องของน้องๆสุดๆไปเลยนะคะ และตัวนี้มีจุดขายค่ะ ก็คือเขาเนี่ยมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านล่างนะคะ เวลาที่น้องเนี่ยเกิดไปคว้าไปจับไปขยับทำให้ตัวเครื่องเนี่ยนะคะ มีการเคลื่อนที่หรือว่าเอียงนะคะ เขาจะตัดการทำงานอัตโนมัติเลยค่ะ เป็นความปลอดภัยกับเด็กๆนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้านหลังนะคะ จะมีไส้กรองฝุ่นถึง 3 ชั้นเลยค่ะนี่ แกะออกมาด้านหลังตัวเครื่องนะคะ เราก็จะเจอกับตัวไส้กรองอันแรกก่อนค่ะ ตัวนี้จะเป็นชั้นกรองฝุ่นหยาบนะคะ ที่สามารถกรองฝุ่นขนาดหยาบได้ พอไปถึงชั้นต่อมาค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นชั้น True HEPA นั่นเองนะคะ ที่สามารถกรองฝุ่นละเอียดได้นะคะ ถึง 0.3 ไมครอนเลย สามารถกรองอากาศได้มากถึง 99.97% ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งชั้นนะคะ ก็จะเป็นชั้นของกรองคาร์บอนนั่นเองที่สามารถกรองกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ได้นะคะ ตัวนี้เนี่ยสามารถกำจัดได้ทั้งเชื้อแบคทีเรียไวรัสรวมไปถึงขนสัตว์ด้วยค่ะ แล้วก็ด้านในตรงนี้นะคะ เรายังมีหลอด UV นะคะที่ช่วยฉายแสงฆ่าเชื้อได้ด้วยนะคะ เรียกได้ว่ากรองอากาศได้แบบครบครันมากๆเลยนะคะ อันนี้สามารถที่จะทำความสะอาดได้นะคะไส้กรองตัวนี้ที่เป็นตัวกรองฝุ่นหยาบค่ะ สามารถล้างน้ำได้นะคะ ส่วนตัวไส้กรองที่เป็นกรองละเอียดนะคะ หรือ True HEPA ตัวนี้สามารถใช้เป็นลมในการเป่าฝุ่นออกได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ ดีไซน์แบบไหนเนี่ยเราก็ยังสามารถเลือกให้เข้ากับน้องๆได้อีกด้วยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ รุ่นนี้ควรมีนะคะแม่ๆนี่นะคะมีหลายคนถามเข้ามาเยอะมากๆว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะกรองฝุ่นได้จริงไหมนะคะเบนก็เลยไปทำการทดสอบมาเลยค่ะว่าตัวนี้ถ้าเกิดเราเอาไปรมควันเนี่ยสามารถที่จะกรองได้ไหมนะคะ ปรากฏว่าน้องเนี่ยสามารถดูดฝุ่นละอองได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกได้ว่าแบบมั่นใจได้เลยค่ะว่าสามารถกรองอากาศให้กับน้องๆ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ได้อย่างแน่นอนค่ะ และนี่นะคะก็เป็นเครื่องฟอกอากาศทั้ง 2 ตัวที่เบนมารีวิวให้ฟังกันนะคะสำหรับตัวแรกนี่ต้องบอกเลยว่าเป็นตัวที่คุณพ่อคุณแม่ควรมีจริง ๆ ค่ะ เพราะว่าสามารถพกพาไปได้ทั้งในรถ แล้วก็แบบ outdoor ติดรถเข็นน้องๆได้เลย ส่วนอีกตัวหนึ่งก็ขาดไม่ได้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าเหมาะมากๆกับการตั้งไว้ในบ้าน ตั้งโต๊ะ ตั้งข้างเตียงนะคะ สะดวกทั้งคู่ดีทั้งคู่เลยค่ะ เรียกว่ามีไปทั้งคู่เลยค่ะทุกคนเพื่อที่จะได้อุ่นใจทั้งในบ้านและนอกบ้านนั่นเองค่ะ และต่อไปในช่องของ ABC the Baby จะมีอะไรดีๆ มาให้ทุกคนได้ชมกันอีก อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปของเราค่ะ ส่วนวันนี้แม่เบนและ ABC the Baby ก็ต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย